ให้ผีภายนอกจะมาจะทำคนได้มันก็มีส่วนน้อยมาก มันสู้ผีภายในใจของเราไม่ได้หรอกความเห็นผิดผีที่สำคัญที่สุด คืออวิชชาความไม่รู้ก็ใจเจ้าของนั้นไม่รู้มีความลุ่มหลงว่าเป็นตัวตนของตน พอเกิดความเจ็บความไข้ขึ้นมาแล้ว ยอมรับไม่ได้ โทษแต่ผีแต่สาง เราว่าความเกิดเป็นของดีถ้าว่าความเกิดนั้นเป็นของดีนะในส่วนนี้นะ แล้วชาติเป็นทุกข์ จะไปไว้ไหน การเกิดเป็นของดี แต่ผลที่ได้จากการเกิดนะที่ตามมาเกิดอะไรความแก่ความเจ็บความไข้ความตายความพัดพรากชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณะปิทุกขัง โสกปริเทวะทุกขโทมนัสสุปยาสาปิทุกขาเอวเมตสะเกวรสะทุกขขันธสะสมุทัยโยโหติ มันดูแล้วนะว่าโอ้พื้นฐานของจิตใจเนี่ยไม่มีสรณะเป็นที่พึ่งจากนั้นเนี่ยมีความเห็นว่าพระสงฆ์องค์เจ้า เป็นผู้วิเศษเป็นผู้วิเศษวิโสไป เรียกว่าเป็นผู้วิเศษ เป็นผู้วิเศษ ด้วยความเห็นของเขา ด้วยตบะ ด้วยการบำบำเพ็ญด้วยศีลเขาคิดว่าเป็นความขลังความศักดิ์สิทธิ์ไป แท้ที่จริงแล้วพระก็ไม่ต่างอะไรกันญาติโยม ในส่วนของความเป็นร่างกายเนื้อหนัง ต้องแก่ต้องเจ็บต้องไข้ต้องตายเหมือนกันไม่มีอะไรพิเศษในข้อนี้เกิดมาก็ได้เท่ากัน ได้ความแก่เท่ากันได้ความเจ็บเท่ากันได้ความตายเท่ากัน ได้ความพัดพรากเท่ากันแต่จุดที่แตกต่างก็จุดคือจิตใจของท่าน สำหรับท่านผู้ประพฤติปฏิบัติฟังแต่ว่าสำหรับท่านผู้ประพฤติปฏิบัติ ท่านจึงสามารถปล่อยวางจิตใจนั้นได้ ด้วยความเห็นตามอรรถธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ว่าสนใจเจ้าของบ้างบางอันเลย มันไม่มีอะไรอะไปเสียว่าภายนอกก็เห็นกันมาหมดแล้วความแก่ความเจ็บความไข้ความตายความทุกข์นานาประการความทุกข์เพราะการแสวงหาทรัพย์ในการเลี้ยงชีพ ทุกประการหนึ่งก็ต้องอดทนอุตสาห์พยายาม เหน็ดเหนื่อยปานไหนก็ต้องทำกันไป ความทุกข์ที่สองคือความทุกข์เพราะธาตุร่างกายกำเริบต้องอดทนต่อทุกขเวทนาเจ็บป่วยที่ปรากฏขึ้นไม่เลือกกาลไม่เลือกเวลา ประการที่สาม เป็นสิ่งที่ยากมากแต่ก็ไม่เหลือวิสัยความทุกข์เพราะความอยาก ขันติในมงคลสูตรขันติในมงคลสูตรแต่ยังตรัสไว้ว่า ขันติในมงคลสูตรนี้รวมถึงสามระดับที่พูดมาหนึ่งคือขันติความอดทนต่อการแสวงหาทรัพย์คือการทำการทำงานต้องมีความเหน็ดเหนื่อยต้องมีความลำบากมีความเหน็ดเหนื่อยมีความลำบาก กว่าจะได้เงินได้ทองได้ทรัพย์ได้ปัจจัยสี่มาจุนเจือครอบครัวเลี้ยงตนเลี้ยงตัวได้ก็ต้องใช้ความอดทนในระดับหนึ่งอีกประการที่สองขันติเพราะธาตุร่างกายกำเริบความมีโรครุมเร้า มันก็ต้องอยู่ได้เจ็บปวดปานไหนก็ต้องอยู่ได้ รักษาเยียวยาเต็มกำลังไม่หายทำไงอันนี้ก็มันไม่หาย เว้นไว้เพียงแต่เข้าใจ เข้าใจธรรมชาติของความเสื่อม เข้าใจธรรมชาติของความแก่ความเจ็บความไข้เข้าใจนี่ก็หมายถึงการพัฒนาจิตของเราให้มีความรู้ความเข้าใจในขั้นที่สูงสุดคือยอมรับสภาพยอมรับความจริงไป ว่าเราว่ายอมรับสภาพยอมรับความจริงไปตามวิธีตามหน้าที่ถ้าไม่งั้นแล้ว ความทุกข์ในร่างกายเนี่ยเรียกว่าเป็นภาวะบีบคั้นเป็นภาวะบีบคั้นนะ บีบคั้นจิตใจเรียกว่าสะเทือนไปหมดลองเจ็บลองไข้ขึ้นมาลองเหนื่อยลองเมื่อย เวียนหัวอะไรต่างๆนี่จิตมันเป็นไงในเมื่อเวทนาทางร่างกายเรียกว่าทุกขะคือสภาพร่างกายกำเริบนี้ มันเกิดขึ้นจริงที่เราจะเอากำลังจิตตรงไหนล่ะถ้าไม่เกิดฝึกฝนสติปัญญานะ เราจะเอาอะไรไปเป็นเกราะป้องกันรูปสักแต่ว่ารูปจิตเหนือรูปโดยประการทั้งปวง เวทนาสักแต่ว่าเวทนาจิตเหนือเวทนาโดยประการทั้งปวง สัญญาสักแต่ว่าสัญญาจิตเหนือสัญญาโดยประการทั้งปวง สังขารสักแต่ว่าสังขารจิตเหนือสังขารโดยการทั้งปวง วิญญาณสักแต่ว่าวิญญาณจิตเหนือวิญญาณโดยประการทั้งปวง นี่เมื่อมันเป็นอยู่อย่างนี้แล้วทีนี้ถ้าเราไม่ศึกษาพิจารณาแยกธาตุแยกขันธ์แยกจิตออกจากกายนี้แล้วมันก็จะไปยึดเอาเวทนาที่ปรากฏกันนั้นเป็นเราทำไมจิตได้รับความกระวนกระวายเร่าร้อนเรียกว่ามันไม่ยอมรับสภาพตามความเป็นจริงนะการยอมรับสภาพตามความเป็นจริงกับคำว่าปล่อยวางเนี่ยเป็นไวยพจน์เดียวกัน นี่คือในส่วนของความทุกข์ที่เกิดขึ้นในร่างกาย และความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากจิตใจนะด้วยอำนาจตัณหาสมุทัย กามตัณหาหนึ่งภาวะตัณหาหนึ่งวิภาวะตัณหาหนึ่งถ้าเกิดว่าไม่มีสติปัญญาขั้นสูงสุดแล้วทีนี้ เราจะหักห้ามความอยากประเภทนั้นๆได้อย่างไร จะถอนอำนาจอำตัณหาสมุทัยได้อย่างไร ที่มีความจำเป็นต้องบ่มบำเพ็ญความเข้มแข็งทางจิตทางใจของเราด้วยสติปัญญาให้มากขึ้น เมื่ออย่างนั้นแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะยกระดับจิตของเราให้เกิดความสูงขึ้นได้ ไม่สมฐานะนะครับว่าอาคังฐานังมนุเสสุ มัคคังสดาวิสุทธิยาความประเสริฐ ในฐานะของการเกิดเป็นคน ประเสริฐได้ด้วยการปฏิบัติพรหมจรรย์คำว่าพรหมจรรย์ในที่นี้ มันก็คือสภาพจิตในความหมายที่เป็นตัวจิตนะ เป็นสภาวะจิตหรือเป็นสภาพตัวจิตที่ไม่ยึดมั่นสำคัญอะไรเลย แม้กระทั่งตัวมันเอง ที่เรียกว่าพรหมจรรย์ขั้นสูงสุดในอย่างเรานี้เรียกว่าละของภายนอกได้ดำรงชีวิต ไม่มีคู่ครองไม่มีคู่ครอง ไม่มีสามีไม่มีภรรยา เรียกว่าละ กามภายนอกได้ เป็นผู้ปรารถนาจะอยู่ผู้เดียว เรียกว่าพรหมจรรย์ภายนอกแต่ ทีศีลสมาธิปัญญานี่มันเป็นเรื่องของการปฏิบัติเพื่อพรหมจรรย์หมด จะพรหมจรรย์ขั้นสูงสุดเนี่ย ก็คือสภาพจิตที่ไม่ยึดถือสิ่งใดเลย นั่นจะเป็นไปอะไรได้เสียอีกนอกจากพระอรหันต์ เราไม่ต้องไปคิดมากขนาดนั้นว่าเมื่อไรเราจะถึงอยู่ตรงนี้อยู่ในปัจจุบันตรงนี้ มีร่างกายไม่ยึดถือกายเป็นเรามันจะเจ็บมันจะป่วยมันจะเหนื่อยมันจะไม่ เข้าใจสภาพตามความเป็นจริงว่านั่นคือธรรมชาติของร่างกายเอาเยียวยาได้เยียวยาต่อไปรักษาได้รักษาต่อไป บำรุงบรรเทากันไปตามหน้าที่ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆเสียแล้วแต่เนี่ยเอามันจะตายแล้วนะเนี่ย เหตุผลมันจะต้องตายก็ให้มันตายไป จิตใจไม่ มีตกไม่กังวลไม่กังวลกระวายไม่เร่าร้อนเพราะยอมรับสภาพได้เจ็บก็เจ็บเหมือนกันแต่จะให้ยึดว่าทั้งร่างกายและจิตใจเป็นเราไม่ยึดเพราะนั่นคือหน้าที่ของธรรมชาติพูดอย่างชัดว่าธรรมชาติมันสมควรเป็นไปอย่างไรก็ให้มันเป็นไปอย่างนั้นไม่ต้องขัดขวางไม่ต้องยื้อไม่ต้องยึด ไม่ต้องฉุดไม่ต้องรั้งไว้เพราะทำไม่ได้ มีแต่ยอมรับความจริงอย่างเดียวว่าอ๋อ ถึงเหตุผลมาแล้วนะ ร่างกายมันจะแก่มันจะเจ็บมันจะไข้มันก็เรื่องของเขามันจะตายก็เรื่องของเขา ไอ้ตัวจิตเหมือนกัน มันจะสร้างความคิดอะไรมันจะมีความรู้สึกอะไรมันจะรู้สึกดีไม่ดีรู้สึกสบายไม่สบาย รู้รู้สึกเฉยๆเป็นเรื่องของจิตหมด อารมณ์หยาบอารมณ์กลางอารมณ์ละเอียดอารมณ์ปาณีตอย่าว่าอารมณ์ปาณีตก็คือฌานสมาธิ ความว่างความสงบสุขุมขมีรภาพตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางจนถึงที่สุด นี่อารมณ์ปาณีตก็เป็นอาการของจิตอีกอารมณ์หยาบอารมณ์ หยาบอารมณ์สกปรกโสโครกราคะโทสะโมหะความโลภความโกรธความหลง อารมณ์ริษยาอารมณ์โกรธอารมณ์กำหนัดอารมณ์ หงุดหงิดงุนง่านรำคาญเบื่อหน่าย มันก็เป็นอารมณ์ของเราภาคกันส่วนที่เป็นกุศล ก็คือความดีความงามให้ทานรักษาศีลบำเพ็ญภาวนาไป คำว่าที่สุดของความดีเนี่ยเรียกว่าตั้งแต่สวรรค์ชั้นที่หนึ่งจนถึง อรูปภพเนวสัญญานาสัญญาตนะนั่นคือฝ้าฝ่ายของกุศล ส่วนฝ้าฝ่ายของความเป็นอกุศลนั้นมันก็คือส่วนที่เกิดขึ้นจากตัณหา ตัณหาจะเป็นอะไรไม่ได้อีกเรียกว่าต้นเหตุของตัณหาก็คือความโง่ของตัวจิตนั่นเอง ตัวจิตนั่นเองโง่เสียเองว่า อย่างที่พวกพูดกันทุกวันทุกวันในเรื่องจิตนี่มันไม่มีตัวไม่มีตัวนั่นจิตวิญญาณแต่มันคิดให้มันเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาได้โดยความชำนาญของการปรุงแต่งในตัวมันเอง องค์พระพุทธเจ้าคำสอนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงสอนให้พุทธบริษัททั้งหลายหันมาดูนะเอาอะไรดูเอาจิตดูจิตนี่นะ จนได้เห็นว่าตัวตัวจิตนี้เป็นอนัตตาถ้าเราน้อมใจของเราลงไปสัมผัสบ้าง สัจจะความจริงต่างๆเหล่านี้มันก็คือสัจจะความจริงนั่นนะ เว้นแต่ว่าเราไม่ปฏิบัติเว้นแต่ว่าเราไม่ทำ ไม่ปฏิบัติไม่ทำลงไปคำว่าไม่ปฏิบัติไม่ทำลงไปเนี่ยก็ปล่อยจิตมันเป็นแล้วแต่มันจะเป็นไปนั่นนะ ดีก็ดีตามมันร้ายร้ายตามมันโกรธโมโหโทโสตามมันอารมณ์ของคนธรรมดานี่แหละตัวจิตเนี่ยมันไม่ไม่ใช่ความรู้สึกความเป็นพระ ความสงบแม้นิดหนึ่งก็ไม่ปรากฏขึ้นมาในจิตนี่ อันนี้ว่าเป็นร่างมนุษย์เฉยๆไม่ได้คิดหรือว่าสิ่งนั้นดีสิ่งไม่นั้นไม่ดีสิ่งนี้สมควรละสิ่งนี้สมควรเจริญ อันนี้ว่าร่างมนุษย์ เป็นคนเหมือนกันแต่ตัวจิตไม่ใช่มันก็เกิดขึ้นจากอะไรนะเกิดขึ้นจากการ ไม่สนใจตัวเองนั่นนะสนใจแต่ของภายนอกระดับสติปัญญาไม่ได้ถูกพัฒนาขึ้นให้เกิดให้มีขึ้นอย่างที่เราว่าบวชเราศึกษาเราปฏิบัติ ดูเหมือนว่าเราละของภายนอกได้จริงก็จริง ละลูกละเมียละครอบครัวละได้จริงไหมเนี่ยหาของภายนอกละเงินทองกองสมบัติแม้ไม่ทั้งหมดเราสามารถละได้โดยกิริยาโดยเพศ แต่สิ่งที่สำคัญจากนั้นนะไม่เพียงแต่ว่าละของภายนอกได้แล้วจะเรียกว่าเป็นนักบวช สิ่งที่สำคัญจากนั้นนะมันคือละอารมณ์อันเป็นข้าศึกของเพศบรรพชิตเนี่ยตรงนี้สำคัญมากๆเลยแต่การว่าอารมณ์โดยอารมณ์ที่มันเป็นข้าศึกของเพศบรรพชิตหรือปล่อยถือมันเป็นอารมณ์ที่ฆ่าความเป็นพระความเป็นชีความเป็นเณรภายในจิตใจของเรา ตรงนี้ร้ายมาก แสดงว่าอารมณ์ที่มันเป็นข้าศึกต่อเพศบรรพชิตมันเป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์นี่ต้องรีบกำจัดเสีย เหมือนกับเราละของภายนอก กามคุณภายนอก เมื่อละของภายนอกได้แล้วเอาละก้าวเข้าสู่ประเภทนักบวชพระเณรเถรชีฆราวาสจรมผู้ใฝ่ผู้ปฏิบัติในการละเว้น ก็พึงละอารมณ์ของความรู้สึกอันเป็นข้าศึกที่จะสังหารเพศพรหมจรรย์ หรือเป็นอุปสรรคต่อเพศพรหมจรรย์ให้หมดสิ้น ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วความเป็นพระโดยจิตภายในจะไม่เกิดขึ้นเลยฟังแต่ว่าศีลอยู่ที่ละ พระอยู่ที่วาง โอมณีโกนน้อมเอาคำสองคำนี้เข้าไปในศีลที่เรารักษากันตามฐานะของตนนะจะเป็นศีลของพระศีลของเณรศีลของแม่ชีฆราวาสญาติโยม ในชั้นศีลของตนที่เราสมาทานไว้ตั้งใจไว้นะไม่เพียงแต่เป็นหัวข้อหรือเป็นเวรมณีที่เรารู้จักกันตามวิธีการต่างๆเนี่ยมานาติปาตายังไม่เป็นศีล อทินนาทานายังไม่เป็นศีลกาเมสุมิจฉาจารายังไม่เป็นศีลมุสาวาทายังไม่เป็นศีลสุราเมรยะมัชฌปมาทฐานะยังไม่เป็นศีลบทที่สองเนี่ยทุกข้อเนี่ย ปานาติปาตาเวรมณีอทินนาทานาเวรมณีกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี มุสาวาทาเวรมณีสุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณี มันจะมาเป็นข้อศีลคือเวรมณีงดเว้น จะเป็นแม่ชีก็เหมือนกันจะเป็นพระก็เหมือนกัน มันจะความเป็นศีลมันจะเกิดขึ้นจากการงดเว้นงดเว้นเพราะอะไรเพราะรู้ว่าทำแล้วมันเดือดร้อน ทำแล้วมันเป็นทุกข์พูดแล้วเดือดร้อนพูดแล้วเป็นทุกข์คิดแล้วเดือดร้อนคิดแล้วเป็นทุกข์ มันจึงกลายเป็นศีลร่างกายนี้จะกลายเป็นศีลวิสุทธิ วาจาเป็นศีลวิสุทธิกายนี่เป็นใจนี่เป็นศีลวิสุทธิ กายเป็นก็ตัวศีลขึ้นมานะแต่ว่าศีลเลนะสุขติอิติ เนี่ยปัญญาเห็นชอบแต่ถ้าเราไม่ฝึกฝนแล้วเราปล่อยให้ชีวิตจิตใจของเราไปแล้วแต่มันจะเป็นไปแต่ไหนมันก็หาดีไม่ได้อะไอ้คนนะคุณค่าของความเป็นคนนะ มันก็เป็นคนระดับที่มันไม่มีศีลในวันแต่ว่าคนนะมันปนอยู่ด้วยทุกๆอารมณ์ความโลภความโกรธความหลงมันมาจากความหลงนั่นแหละไอ้ความโลภมันก็เพราะหลงนั่นแหละมันจึงโลภ ไอ้ความโกรธมันก็เกิดเพราะหลงนั่นแหละหลงตัวเองนั่นแหละหลงสำคัญว่าเป็นตัวเราของเราอะราคะมันก็เกิดขึ้นจากหลงนั่นแหละโทสะมันก็เกิดขึ้นจากหลงนั่นแหละใครหลงอะไรทีนี้จิตมันหลงอ่ะ เพราะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงในโลกนี้ไม่อาจจะสามารถรู้ได้มีตัวจิตเดียวนี้เป็นตัวที่รู้ได้ ปัญญาไม่เห็นจะเคยข้อนี้เนี่ยว่าศีลจึงปรากฏขึ้นเพราะเวรมณีงดเว้นสิ่งที่ไม่ดีงดเว้น ไม่ดีทางร่างกายไม่ดีทางวาจาไม่ดีทางจิตใจตัวเองงดเว้นงดเว้นหมดเลย พระอยู่ที่วางมาเนี่ยเมื่อศีลปรากฏขึ้นแล้ว บำบำเพ็ญจิตภาวนาของเราเนี่ยแสดงว่าการพัฒนามาใช้ในแบบโลก แบบนักปฏิบัติธรรมเหมือนอย่างเราเนี่ยพระเถรเณรชีฆราวาสญาติโยมนะผู้ใฝ่ในการปฏิบัติเนี่ยเรียกว่าจิตตภาวนา มันก็คือการคิดค้นหาหาหลักเหตุผลนี่แหละพิจารณาภายในจิตใจของเรา หาหลักเหตุผลว่าเพราะอะไร ทำไมจิตใจของเราถึงมีชอบบ้างไม่ชอบบ้างพอใจบ้างไม่พอใจบ้าง มันต้องหาเหตุผลว่าเพราะอะไรชอบเพราะอะไรและสิ่งต่างๆนั้นเป็นอะไรจะเป็นรูปคนรูปสัตว์วัตถุสิ่งของอะไรต่างๆเราไม่ได้พิจารณาสำเนียกเรื่องว่าในกฎอนิจจังทุกขังอนัตตาโดยความเป็นธาตุโดยวัตถุต่างๆเหล่านั้น วัตถุทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น ทุกสรรพสิ่งย่อมถึงความเบี้บัติทุกสรรพสัตว์ย่อมถึงความตาย ในธรรมบทว่าอย่างนั้นนะ ในเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วมันก็ลงที่เดียวกันในความเป็นธาตุนะแล้วไอ้ตัวไอ้ตัวจิตของเราที่มันหลงว่ามันเป็นร่างกายของเรามันเป็นของของเราทีนี้แสดงว่าไอ้ตัวจิตที่เราว่าเป็นนักผู้ปฏิบัติภาวนาบ่มบำเพ็ญไม่ได้พิจารณาธาตุร่างกายนี่เลยว่าธรรมชาติมันมีความเป็นไปอย่างไร ธาตุร่างกายมีชีวิตมีจิตวิญญาณมีขันธ์ทั้งห้าเนี่ยมันทำหน้าที่อะไร มันเป็นอะไร ไม่ได้สำเนียกเลย ไม่ได้พิจารณาดูในเนืองๆเลยว่าสิ่งต่างๆตามปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา มันก็ทำให้เกิดความหลงที่มันมีอยู่ทวีความรุนแรงมากขึ้น ความกำหนัดยินดีในกรรมตัณหาภาวะตัณหากรรมตัณหาความกำหนัดยินดีภาวะตัณหาต้องการมาเพื่อตนมันมีตนขึ้นมาแล้วอ่ะ ทำอะไรต่างๆก็ทำเพื่อตนนะต้องการให้มีให้เป็นนะ ไม่อยากได้ก็เพื่อตนนะอันนี้ไม่อยากได้ก็ผลักให้ผู้อื่นไปเสีย เอาแต่สิ่งที่ไม่อยากได้มันหลงมันชอบเพราะมันไม่ได้เคยรู้ความจริงเลยว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นสัตวธาตุนะถ้าเกิดว่า สมมติว่านะตัวจิตตัวใจของเรามีความรู้อยู่แก่ใจว่าไอ้รูปร่างอะไรต่างๆวัตถุอะไรต่างๆจะมีค่ามีราคาอะไรต่างๆตามไอ้บัญญัติ ตามนิยามตามความนิยมที่โลกเขามีให้ความสำคัญกันนะว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นสัตวธาตุหมดเลย จะเป็นวัตถุสิ่งของจะเป็นตัวตนบุคคลก็แล้วนะเขาก็ธาตุเราก็ธาตุนี่ก็ดินนั่นก็ดินนี่ก็น้ำนั่นก็น้ำ นี่ลมนั่นไฟนะ มันเข้าใจในนี้นะ มันจะสวยงามเลิศหรูอะไรต่างๆปานนี่อะไรต่างๆมันก็ถึงกล่าวส่วนเสื่อมสลายไปแล้วยังกินจิตสมุริยธรรมังสัพพตังนิโรธธรรมันติ สิ่งหนึ่งสิ่งใดมีการเกิดขึ้นสิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา จะเรียกว่าเป็นอนัตตาก็ได้อย่างที่เราสวดกันวันนี้เนี่ยเมื่อพิจารณาเห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่สมควรยึดมั่นถือมั่นอะไรนี่ พันษาในอธิตปริยายสูตรนะโรบังอนิจจัง โรโรบังอนิตาเวทนาอนิตาสัญญาอนิตาสังขาราอนิตา รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเครื่องสัมผัสมันนะมันจะไม่หลงได้ยังไงมันเรียกว่ารูปมันเป็นดินน้ำลมไฟอ่ะ จะมีชีวิตมีวิญญาณของไม่มีชีวิตไม่มีวิญญาณของจะมีชีพหาชีพไม่ได้จะมีรูปหรือหารูปไม่ได้ เสียงมันก็มาจากรูปนั่นแหละ กลิ่นมันก็มาจากรูปนั่นแหละ รสมันก็มาจากรูปนั่นแหละ การสัมผัสถูกต้องมันก็จะมาจากรูปนั่นแหละ ธรรมอารมณ์ธรรมอารมณ์อ่ะเมื่อสัมผัสขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะรู้สึกสบายรู้สึกไม่สบายรู้สึกดีไม่รู้สึกไม่ดีอะไรต่างๆเนี่ยเมื่อจิตไม่ไปยึดมันเสียแล้วนะไม่สำคัญมั่นหมายไปตามนิยามความนิยมของโลกสิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันก็เป็นสัตว์ว่าเห็นนะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ถ้าจิตไม่ให้ความหมายไม่ให้ความสำคัญไม่ให้ค่าขึ้นมาแล้วสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นโลกทั้งหลายจะสรรเสริญเยินยอตามนามสมมติต่างๆก็ไม่มีผลอะไรกับจิตเพราะมันรู้แก่ใจนะจะไปสมมุติทำไมจะให้ความหมายทำไม นี่เราว่ารู้แจ้งในอริยสัจถ้าเราให้ความสมมติหมายมั่นมันเป็นทุกข์ขึ้นมาเนี่ย สำคัญปุ๊บทุกข์ปั๊บเลย สมมติปุ๊บเป็นทุกข์ปั๊บทันทีเลย ยึดถือปั๊บหนักปั๊บทันทีเลยหนักในอะไรหนักหนักจิตหนักใจเจ้าของนั่นแหละเอาถ้าเกิดไม่สมมติเท่านั้นความทุกข์มันจะเกิดขึ้นได้ยังไง ความกังวลใจจะเกิดขึ้นได้ยังไง ไม่ถือเอาไว้มันก็เบา สงบเย็นเบาเพราะมันไม่มีตัวอัตตาตัวตนเป็นที่ตั้งอยู่ ในเมื่ออัตตาตัวตนเป็นที่ตั้งอยู่แล้วในความทุกข์หรือผู้ทุกข์มันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรมันก็ไม่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ย่นย่อมาในประโยคเดียวในที่ว่าองค์พระพุทธเจ้าทรงเทศนาพาหิยะ พระพาหิยะ ท่านมาถามปัญหาเพราะว่าท่านว่าอายุของท่านอานามของท่านมันน้อยลงแล้ว ท่านแก่ชราแล้ว ว่าโอกาสที่จะดำรงชีวิตอยู่มันน้อยมาก ยังไม่ถามธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในทางบิณฑบาตอ่ะตามปกติแล้วองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะไม่แสดงธรรมในขณะที่ยืนอยู่หรือผู้ฟังยืนอยู่ แต่พระบาหิยะก็ขยันขยอเนี่ยนะบอกว่าเวลาของท่านนั้นเหลือน้อยมากเต็มทีแล้ว ขอองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงโปรดเมตตาโดยเถิดมานะ องค์พระพุทธเจ้าพูดได้ไม่กี่ประโยคอ่ะดูก่อนบาหิยะจงจงทำตาของเธอสักได้เห็น เธอจะหูทำหูของเธอสักได้ได้ยินทำจมูกของเธอสักได้ได้กลิ่นทำลิ้นของเธอสักแต่รับรสทำกายของเธอสักแต่สัมผัสตามผิวหนังอ่ะจิตของเธอก็ไม่ไปเกิดในโลกทั้งสองอ่ะ แค่นี้นะพระบาหิยะสำเร็จเป็นพระอรหันต์เลย สำเร็จเป็นพระอรหันต์นะ ปาตามธรรมดาแล้วผู้ใดที่สำเร็จเป็นพระอรหันต์นะ บริขารแปดมันจะมาเองอ่ะ เอ้ผู้ผู้ประสัมมาทานเธอจะเป็นภิกษุมาเดินนะ บริขารแปดนั้นจะลอยมาเองอ่ะปรากฏขึ้นเองเนี่ยต่อหน้าต่อตาแต่ว่าพระบาหิยะเมื่อสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วบริขารทั้งแปดไม่ลอยมา ไม่ปรากฏขึ้นมาบุญวาสนาไม่เคยได้สร้างไว้ พระบาหิยะนี่จำเป็นต้องไปหาบริขารนะเป็นในบวช ทั้งผ้าผ่อนท่อนสบายจีวร นี่ว่าบริขารแปดนะพอเดินจากพระพุทธเจ้าไปในทางบิณฑบาตเราประเดี๋ยวประเดาเท่านั้นนะ โดนวัวตัวเมียชนตายอดีตชาติเป็นผู้เวรกรรมมัน ชนตาย เนาพระพุทธเจ้าก็ทรงประทานเป็นถวายเพลิงแล้วก็ให้สร้างเจดีย์บรรจุอธิธาตุไว้ ของพระมหายะ ข้อสำคัญนี้นะว่าองค์พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงเทศนาว่าเธอจงทำตาของเธอสักได้เห็นนะ เธอทำหูของเธอสักได้ได้ยินนะ ทำจมูกของเธอสักได้ได้กลิ่นนะทำลิ้นของเธอสักได้รับรสทำกายของเธอสักได้สัมผัสไปผ่านผิวหนังนะ จิตของเธอก็ไม่ไปเกิดในโลกทั้งสองอ่ะโอ้มันนี้คนน้อมมาหาเราเนี่ยมันเห็นกี่ครั้งแล้วนะ เห็นจนตามันจะเสียแล้ว เห็นจนมันจะใกล้ตายแล้ว ได้ยินจนกระทั่งมันจะใกล้ตายแล้ว รู้กลิ่นลิ้มรสจนกระทั่งมันจะใกล้ตายแล้ว สัมผัสจนกระทั่งหนังเหี่ยวหย่อนยานหมดแล้วมันยังไม่เป็นพระอรหันต์สักทีหนึ่งอ่ะแค่ว่าท่านสร้างบารมีแน่นอนทีเดียวว่าการสร้างบารมีของท่านมันไม่ได้น้อยมาก มันเพียงพอสำหรับการบรรลุ พระอริยสัจธรรม แต่ถ้าเราโอปนยิโกน้อมธรรมต่างๆเหล่านั้นเข้ามาสอนใจของเราเนี่ยไม่ได้อันหนึ่งมันต้องได้อันหนึ่ง ในบทนี้จะปริญญาสูตรนะลาสกินาโดสกินาโมกินาบอกเพราะอะไรเพราะจิตมันไปยึด แต่ถ้าเราพิจารณาแยกธาตุแยกขันธ์รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเครื่องสัมผัสร่างกายของเราเป็นธาตุร่างกายของเขาก็เป็นธาตุศึกษาหาเหตุผลว่าไอ้ที่ชอบกายที่มันชอบหรือมันเกิดในจิตใจของเราอ่ะมันเกี่ยวกับสมมติภายในตัวจิต เราพิจารณาเนื้อหนังร่างกายว่าเนื้อหนังร่างกายนี้เป็นสมมติจริงเหรอทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรเป็นสมมติเพราะเป็นเพียงสักแต่ว่าธาตุเสมอกันตัวสมมติที่แท้จริงมันคือจิตนี้ต่างหากที่เป็นผู้สมมติขึ้นมา ให้ความหมายว่าดำริว่าสำคัญว่าตัวจิตนี้เองเป็นผู้สมริขึ้นมาด้วยแล้วไอ้ตัวจิตที่มันดำริขึ้นมาสมมติให้ค่าให้ราคาอะไรขึ้นมาเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าเพราะไอ้ตัวจิตนี้ไม่มีความรู้แก่ใจ เนี่ยการทำความความภาคความเพียรเพื่อที่จะสังหารหรือเพื่อที่จะปล่อยวางอันนี้เอาไปเพราะเนี่ยว่าตัวจิตนี้เองที่เป็นผู้โง่ซะเองปัญหามันได้เกิดในผู้อื่น อุปสรรคที่แท้จริงหรือศัตรูที่แท้จริงคือความโลภความโกรธความหลงเนี่ย แล้วความโลภความโกรธความหลงที่มันเกิดขึ้นแท้จริงมันเกิดขึ้นที่ไหนแล้วมันไม่มีอะไรภายนอกมันต้องอย่างตัวจิตนี้เองเป็นผู้เสกสรรปั้นแต่งขึ้นมาตัวจิตหลงตนเองนั่นแหละ เหตุฉะนั้นเรียกว่าดูตนเองให้มาก เจริญสติพิจารณาสังเกตให้มากว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี้มีวิถีความเป็นไปอย่างไรความจริงไม่อยู่ตรงนี้มันไม่ได้อยู่ไกลหรอกถ้าว่าจิตไม่เห็นความเป็นจริงเสียแล้วเนี่ยจะสมมติหมายมั่นใสให้มันสมมติแกล้งให้มันสมมติมันไม่เอาเพราะมันลงกันไม่ได้กับจิตเพราะธรรมชาติของตัวจิตเป็นหน้าตาอยู่แล้วพอสิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นหน้าตาอยู่แล้วมันจะใส่ความหมายอะไรลงไปไม่ได้ ถึงแม้จะให้ค่าให้ราคาให้ความสมมติหมายมั่นขึ้นมาแล้วสิ่งต่างๆนั้นไม่เปลี่ยนไปตามสมมติ ธาตุก็คือธาตุฟันธรรมสัพโพสุญญ์เลย ว่างจากสัตว์ตัวตนบุคคลที่ไหน เมื่อเราฝึกพิจารณาอย่างนี้แล้วทีนี้ทุกการสัมผัสถูกต้องแล้วมันจะจะมันมีปัญญาสะสมมันจะเราสติมันถาวรมั่นคงคือเรียกหนึ่งว่าวิปัสสนาปรมัตถ์มันรู้แก่ใจแต่ไม่แบบมันต้องคิดแต่มันคิดมามากพอแล้วเห็นอะไรต่างๆนี่มันพังไม่หมดสักแต่ว่า ของใช้ชั่วขณะท่านนั้นแหละ อันไหนมีประโยชน์ก็ใช้เสียใช้เสร็จก็ปล่อยวางไปอันไหนไม่มีประโยชน์ก็ไม่ใส่ใจได้ปล่อยวางปัดออกไป คำถามคือว่าเดี๋ยวนี้เราท่านทั้งหลายนะให้ความสนใจอะไรให้ความสำคัญอะไร สำคัญของภายนอกมันก็หมกมุ่นอยู่ของภายนอก สำคัญจิตใจตัวเองเนี่ยมันก็มันก็ดูแลแก้ไขจิตใจตัวเองนะมันก็มีแค่นี้เองเรียกว่ากล้าหาญที่จะปล่อยวางไปแค่นั้นเองกล้าหาญเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวที่จะปล่อยวางภาระทั้งหลายจะบอกเลยนี่ภาระหาเวปัญจขันธาขันธ์นั้นเป็นของหนักภาระหาโลจะบุคโลบุคคลทั้งหลายมาแบกมหาเมาภาระดานังทุกขังโลเกผู้แบกภาระเป็นทุกข์ในโลก การปลดเปลื้องภาระทั้งหลายจะบอกเหล่านี้ได้ย่อมเป็นสุขเหมือนพระอรหันต์นะมันก็มีอยู่เท่านี้โอมานีโกน้อมเข้าหาใจของเราพอพอไป